บัดนี้มาฟังนิทาน นิทานวงเหล้านี่ละธรรมดานี่ละ มื้อนั้นก็มื้อเลขออกบาดนี้พ่อใหญ่พวงแล้วก็ ซื้อสิ้นมาแล้วบาดนี้จักเราถืกบ่ถืกแล้วบาดนี้เฮ้ยติ้วน้อยเอิ้นหาทิดติ้ว ครับผมแต่ทิดติ้วก็เลยรับสายอยู่ไสวะ เฮ้ยอยู่แถวนี้แหละครับแต่มาหาอ้ายจักบาทกันนะน้องพะนะเจ้าอยู่ไสได้ใจเดียวแต่โอ้ อยู่เฮียนยายแย้มนี่แหม่พะนะพ่อใหญ่พวงก็เลยมองเคยเรามานั่งเล่นนั่งหัวน่ะล่ะมีหยังเราก็ซื้อมานี่ล่ะมาเอิ้นหมู่มากินอยู่นี่ละละเป็นร้านขายของมีเหล้ามียามีหลายอย่างหลายแนวละละมาเร็วนะเอาถ่ายอยู่นี่ล่ะพะนะ มาแล้วก็นั่งเล่นมือถือถ่าทิดติ้วอยู่หันแล้วก็บ่พอข้าวดอกทิดติ้วก็มาแล้วว่าได้ขี่รถมา มอไซค์ไฟฟ้าเพิ่น เงี้ยว เฮ้อเอาคือไปยังสั้นละบาดดีว่าแต่ คือว่าจอดบ่บาดดิเฮ้ยแนวใดของมันวะห่านี่แหม่ แล้วก็ว่าไปลันไปซื้อของซื้อหยังอะละโดนแต่ว่าขี่กลับอีกกิ้วดอกเถอะเอามันเป็นว่าบ่ว่าเด้วะคือว่าจอดละว่าเด้พะนะ บอกก็บอกว่าอยู่นี่แล้วยังขี่ไก่อยู่ บ่ได้เรื่องเลยวะทิ้วดิแม่พะท่านแย่แย่แย่ตาบ่พี่ว่าหือพะนะ โดนเติบที่ก็ขี่รถกลับขึ้นมาอีกเด้ว่าดิพอเข้า พี่วีมาเขาเฮ้ยกูอยู่ดีกูอยู่ดีเฮ้ยพะนะ โอ้ยบักกานี่แม่มันจะจังใดอยู่นี่แม่พะนะบ่มีตาบ่เหือแต่มันได้บักกอกบ่เฮ็ดตาอยู่เว้ยเงินคักได้ว่าดิคนนั่งโขกโบกอยู่ โดนเติบ ยังได้จูงรถกลับมาว่าดิทีเดียวฮะยังไงล่ะว่าดิคือว่าจอดว่างั้นขี่กายสามเทื่อ มันเบรกไม่อยู่พะนะโอ้ย กูนึกว่ามึงไม่เห็นกูไอ้ห่าเอ้ยพอดาพอจะบวกเลยเอ้ยจะเป็นมึงเนาะมามาเข้ามาเข้ามานี่สิ้นซื้อมาฝากนี่ เอ้ยขี้ข้านเฮ็ดเด้ทิดทิวว่ะไปหาเนี่ยมาเฮ็ดมาคั่วเจ้ามีแขวเจ้าบ่เจ้านี่ควายมีอยู่แล้วล่ะแขวกูบ่ต้องห่วงนะ สาสิ้นกินได้อยู่แล้วบ่ต้องห่วงนะไปฮะเฮ็ดก้อยซอยแซ่จุพะนะ ไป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 เร็ว ยายยายท่านว่าแล้วก็เอิ้นมาแย่ๆละเอาแนวมาเฮ็ดกันนะเคียงคั่วเคียงหยังมาขนมาให้มันเฮ็ด สิ้นกันนะปะเนี่ย โอ้ยวางใส่เราโทรศัพท์กูไปท่าน โอ้ยจะเป็นเนาะเอานี่เฮ็ดเข้าไปพะนะ โอ้โหน่ะมีดเอาเข้าไปพะนะเฮ็ดกินเองรอดพะนะโอ้ย มันคือให้แท้เราวะนะ ไหว เฮ้ยมันจะถือสาเราเสียไผ่ซื้อดอกว่าท่าน ที่จิ้วกับญาติว่าที่จิ้วเหรอเฮ้ยมึงสิไปใส่อยู่เดี๋ยวมันไม่อยากดอกคนเว้าหยอกคือเธอทำท่าเธอคนใจดีคือยังทำไมแย่มวะนะ เฮ้ยคิดหยังมากไม่ไกลกองเว้ย จักแล้ว เว้าแห้งกระดอไว้พะนะที่ติ้วว่าเอ้ยเอา ย ยายเอาจานมาหน่อยมันนะเว้าไทยพร้อมบาดดิโอ้ยแกเป็นคักเนาะเฮ้ยเว้าไทยแหน่จักหน่อยน่ะล่ะมันนะมื้อนี้คนบ่ถือเลขเซ็งเป็นนะเป็นไดที่ติ้วถือเลขว่าซั่น ฮะถือเลขว่าเฮาบ่ถือจักบาทเลยบ่นี่ ถือเจ้ามือแดกเบิดแย่งบิลิน <laughs> ฮะมึงถือได้เท่าไหร่บ่ได้วะเอาจานบ่ซั่นโอ้ยเปงเลงโหลดจานมาเฮ้อบาดดิ จังได๋ล่ะบาดดิคือเฮ็ดแห้งเดี๋ยววะบ่นะ เฮ้ยบ่เป็นหยังดอกเฮ็ดต่อเฮ็ดต่อเฮ็ดต่อโอ้ยเสียโลภหยังอยู่เด้ เราจังเป็นคนจังซี่แล้วใจดีอยู่แล้วบ่ต้องห่วงดอกบ่นะเฮ็ดไปเฮ็ดไปอู้ จักหน่อยเฮาก็มีหมู่มากินนำเฮาบ่อยากดอกมันถือกินซีนนั้นมาโลดพวกนี้ดังดีปานมา หมู่มาใครเอาเมียเจ้าสินำมานั่นแหล้วว่าเดี๋ยวข่อยสิแล่นซั่นเอ้ยบ่มาดอกเมียกูอยู่ไกลอยู่คาเบิ่งเอ้ยอยู่แต่บ่ต้องห่วงมานะกิน คนเติมกับหมู่มาอีกว่าดิจอดรถกึกรถที่มันดังดีคือว่าน่ะคือเพิ่นนี่ก็เลยเฮ้ยผู้ใดวะ ห้วยโอ้เฮ็ดหยังกินลูกพี่โอ้ยซีนแล้วเว้ยว่าซั่นโอ้ คักแต่ว่าซั่น แน่นอนขนาดลูกพี่เลขออกตัวไหนฮึ64ว่าซั่นเฮ้ยโอ้ยว่าได้คักว่าว่าเดียวกันเจ้ย เจ๊ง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 โอ้ถือเลขคักคักคันแนวแนวท่านแม่นว่าเจ้าถือเลขว่าท่านเฮ้ยมันต้องห่วงละว่าเดียวว้ายว้าย คนยี่พวงก็ดีใจนั่นเลยเห็นเขาฟอดบาดเฮ้ยขนาดเลยบาดเดีเฮ้ยถือเท่าไหร่วะบ่ถือจักบาทเอา มึงคือจังเต้นแต่น่ะเต้นตัวบ่ได้เสียเงินซื้อโอ้ยปอบมึงเอ้ยหามึงเอ้ยกูว่ามันถือเลขเป็นแสนเว้ยเฮ้ย นี่หยังวะ ใส่จักบาทแล้วโอ้ยข่อยว่าที่ซื้อ00ข่อยบ่ได้ซื้อข่อยก็ได้ดีใจแต่ตัว สิเป็นหยังเนาะดีใจซื่อๆหามึงเอ้ยกูดีใจเบิดเต้นน้ำจนเมื่อย <laughs> เฮ้ย เอา นั่ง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  เซ็งเลยบาดดิกูหาเว้ยดีใจเข้าเลย เฮ้ย โดนเตือบติดติ้วก็รับโทรศัพท์มันหยังบาดดิ โอ้ยกูว่าแล้วมันสิมีปัญหาเลยเป็นหยังคือจังเป็นจังซานเป็นหยังคือจังเป็นจังซันละบาดเนี่ยฮะเอามันหยังน้อบาดดิ มึงเอ้ยเอาตายแล้วบาดดิติดติ้วกับโทรศัพท์เป็นหน้าซีเรียสเครียดหยังไงจะก็บ่ฮู้ดอกมีปัญหาอีกแล้วโอ้หาจะเข้าแล้วไปนี่จะเข้ากันมันซั่นเซ็งเซ็ง มันก็เด็กหน่อย จักแม่นหยังดอกติดติ้วก็เลย รับโทรศัพท์กันแล้วกันนี้ออกจากหมู่ไปแล้วบาดดิมีหยังน้อบาดดิฮะสร้างหัวมันไปรวดพญาปวงว่า ที่เด้อครับพญาปวงกับว่ากันเอ็ดสิ้นอยู่หันละข้าวหนึ่งที่ติ้วก็กลับมาแล้วบาดดิเอามันก็มาไว้แต่ว่า พ่อแต่แนวของสีน้อกูมือนี่บัดนะมีแต่ซีเรียสโอ้ยหัวซ่าเฮ็ดไปเฮ็ดไปกินไปเอ้าอู้ จังซี่ละ มื้อเลขออกเนาะเขาเจ้าสลองเลขออกอันนี้เจ้าของบ่สลองบ่ถือเลขบาดนี่ฮะ ไม่หยังเนาะบาดนี่คือหน้าเข่งหน้ายากแท้เนาะบาดนี่ อู้เข่ง มาดคือดิไม่หยังเนี่ยทิศ ฮะเฮ้ย ไม่หยังอย่างนี้โอ้ยยิ้มแน่ก็ว่าได้หามาเอ้ยไปไปไปคิดหยังมากไหม บ่แม่นผู้บ่าวมีผู้สาวบ่ผู้สาวมีผู้บ่าวไหมบ่ ยืนเว้าเข้าเรื่องบาดนี่เพราะฉะนั้นบัดมาบาดนี่ บอกแล้วว่ากันมันมีปัญหาเนี่ยสิไม่ต้องมีเรื่องกันหรอก ข่อยนี่บ่อยากลงมือนะยังหมดเนี่ย ว่าแล้วก็หักมือดังพวดพวดดูเพราะฉะนั้นมาบาดนี่ไปพวงถามอีหยังล่ะนั่นคือดำดำปื้อปื้อนั่นห้อยตาพะนะเอาตาอีหยังก็เป็นจังซั่นตาแหละพะนะเพราะฉะนั้นตาแหละ ยังคือตาแหละบาดนี่ ห้อย ถือเขาตีละตัวพะนะเอามาสร้างว่าแถวบาดนี่ผู้ใดละตีผู้ใดมาสร้างกล้าไปตีเจ้าเฮ้ยกับลูกน้องเจ้าละตัวบักน้อยๆเตี้ยๆด้านหน้าเลยว้ายบักใดละบาดบักน้อยๆเตี้ยๆเฮ้ยกับบักน้อยๆนั่นนะอยู่นี่บักแสดงอีท่านกอบนั่นน่ะ เว้ากันไปงวกไปงวกมาเห็นที่ติ้วนั่งอยู่บาดดิเพราะฉะนั้นเยอะไอ้ไม่ทัดนี้ลาผู้ใดละตีตีเฮาตีเฮาคักๆนี่หมอนี่พะนะแม่นบ่เที่ยวน้อยตีเขาเจ้าบ่เป็นหยังคือตี แกขี้ใส่ฟอนข้าวผม เป็นหยังก็ไปขี้ใส่ฟอนเขาละบาดเนี่ยแม่นอีหลีบ่ทิศแม่นอีหลีแล้วพะนะมันสิได้ตัวพะนะสองเที่ยวแล้วที่มื้อนั้นไปฟังลำก็คือกันมันแต่ไปฟังลำอีหยังกันละบาดเป็นเรื่องหยังกันละบาดทิศ ไปฟังลำมื้อนั้นก็ไปเศร้าหางเคียงไป กวนเด็กผมจับเขาจับดากจับก้นเขานิสัยบ่ดีอีหลีบอกแล้วก็บ่ฟังเฮ้ยอีหลีบ่เสียว มึงไปจกดากเขาอีหลีบ่โอ้ยกระจกบ่ซุยๆทับทาไปซะละเฮ้ยสมควรแล้วล่ะซะมึงบอกจังใดก็บ่ได้ยินดิสมควรแล้วที่ถึกจีนี่พญพวงว่าเออ บอกจังใดก็บ่ได้ยินบ่ฟังโอ้ยสิไปได้ยินจังใด มึงหูสบ่แล้วเราหูหนวกได้นี่เขาพญานั่นเนี่ยหูหนวกมันสิไปได้ยินหยังหูบ่ได้ยินหยังเด้นี่อีบ่เออ เฮ้ยก็ย้อนดอกเว้ยเว้าว่าซั่นก็บ่ได้ยินเว้ยสิไปได้ยินจังใดจังว่าเราหูหนวกเด้นี่บ่หูจักสบ่บ่นะเฮ้ยใส่จักบาทซะบ่เหรอยืนเฮ็ดโซโลอยู่บาดพญานั่นเราเจ็บแผลแล้วว่าที่เข้าใจกันว่าดิพ่อใจพวงก็ว่าเอ้ยได้หมู่กันหมู่อ้ายได้ละเออผมก็ว่าหูจักแล้วว่าเป็นหมู่อ้ายเนาะพะนะบ่เป็นหมู่ลูกพี่นะโอ้ท่านผมก็ขอโทษเด้อครับเด้อพ่อใหญ่นั่นเด้อเออล่ะบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังล่ะบ่เป็นหยังว่าซั่นเอานั่งก่อนพ่อใหญ่นั่งก่อนโอ้ยผมก็ว่าหูจักเนาะว่าซั่น ผมก็เฮ็ดหยอกค่อยๆเรื่องดอกก่อนนะโอ้ หยอกหามึงอย่างนี้นี่ว่า เราเขาปากกระเว้าถอยแล้วว่าเฮ้ยตียังไงวะไอ้ตัวเล็กไปโอ้โหดูดิวะ หัวแตกหัวเลือดหมดแล้วเนี่ย มาแล้วก็ถามอีกเฮ้ยมึงตีไปยังไงวะ ดูดิยับเยินหมดเลยนะ ตัวเล็กๆทำไมมึงตีมันถึงวะ น้อยตังพะนะ ที่ว่า วะ เฮ้ย แต่อะไรที่หัวแตกผมไม่ได้ทำนะเนี่ยอ้าว มันเป็นอะไรวะ ตกคันหัว อ้าวเฮ้ย มึงตกคันหัวเหรอเออ โอ้ยห่ามึงเอ้ยโอ้ยเราว่ามันถือเขาจี <laughs> โอ้ยตกคันหัวพอดีแม่โอ้ย ว่าหัวมวนกันแล้วเข้าใจเราว่าเอา ฮะกินข้าวกินน้ำกันเอาฮู้ มวน